สองจุดห้า Hybrid โฉมปี สองพันสิบสี่ ที่กาลเวลามิอาจทำอะไรเขาได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมสวยๆ จัดไปได้เลยนะโฉมนี้ สวยหรูคลาสสิกนะครับผมแล้วก็เรื่องของฟังก์ชันต่างๆ นี่บอกได้เลยว่านี่แทบจะเป็นแบบต้นตำรับของตัว Camry อยู่แล้ว จัดมาให้เต็มๆ จัดมาให้หนักๆนะครับ สวยพร้อมใช้เลย ท่านใดที่กำลังมองหาที่กำลังตามหาผมว่าไม่ควรพลาดจริงๆนะหนึ่งในร้อยจริงๆ รุ่นนี้สวยมากนะครับผมหน้าต่างเขาล้อเดิมนะครับผมสวยงามโลโก้เพลทเดิมอยู่ครบนะครับรอบคันนี้ก็คือสวยดูดีเลยทีเดียวปะถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ตื่นเต้นกับภายในของเขากับออปชันที่ไม่แพ้กับรุ่นใหม่ๆเลยทีเดียวไปดูกันได้นะครับปะ โอ้โห เฮ้ย เป็นอีกรุ่นที่ว้าวมากคุณผู้ชม น่าใช้มากๆนะครับ พอเข้ามานะ คิดดูนะในโฉมปี สองพันสิบสี่ สิบ ปีคุณผู้ชม กับในเรื่องของภายในที่ยังสวยๆกริบๆแบบนี้ อย่างที่บอกต้นคลิปกาลเวลาทำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับ และความหรูหรากับเทคโนโลยีต่างๆนี่จัดมาให้เต็มๆนะอย่าลืมคันนี้เป็นตัว สองจุดห้า Hybrid นะครับพวงมาลัยตัวนี้จัดสี่ก้านมาให้ insert ตัวลายไม้มาให้รอบคันนะครับ ด้านหน้าสวยเลยนะครับ แผงประตูแผงข้างเดิมๆโดยสวยตัวอักษรยังเดิมเลยคุณผู้ชม ไม่มีลอกไม่มีเลือนนะครับ กระจกด้านขวาผมนี่เป็น all auto หมด นะฮะแล้วก็ส่วนเบาะผู้นั่งนี่ปรับไฟฟ้า ปรับด้านหลังจาก ผู้นั่งด้านหลังได้ด้วยเช่นกัน หรือเราจะปรับเองก็ได้นะ เวลาแฟนนอนเวลาหรือแบบลูกหลับอย่างเงี้ยเนาะเวลาขับไปก็กดหน่อย นี่ให้เขาได้นอนได้หลับได้สบายขึ้นนะครับเฮ้ยสวยจริงคุณผู้ชม แล้วก็ที่จัดมาให้ที่ผมว้าวอีกตัวหนึ่งคือในยุคนั้นนะ ตัวนี้มีตัวม่านม่านไฟฟ้าให้ด้านหลัง เป่าลมเรื่องของตัวเบาะ นะครับ Eco Mode อี วี Mode อุปกรณ์ต่างๆ สวยงาม feel ภายในหรูดูดีมาเดี๋ยวเราไปดูราคากันว่าคันนี้นะครับ สองจุดห้า ปี สองพันสิบสี่ ภายในกริบๆแบบนี้เนียนๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่ ผมบอกได้เลยเป็นเจ้าของได้ไม่ยากไปดูกันครับ ราคาคันนี้ครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ทักกันมาถามได้เลยนะจ๊ะ ใครที่อยากทดลองขับ แล้วก็อยากจะมาดูฟังก์ชันนะครับ อยากมาลองสมรรถนะก็เบอร์เดิมของเราครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ที่โตโต้คาร์ราคาแบบนี้ไม่ควรพลาดแล้ว หายากแบบนี้โฉมแบบนี้นานๆมาทีนะ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ ทักกันมาได้นะ อย่าลืมดูไลฟ์สดในทุกช่องทางของเรานะครับ เริ่มแต่ สิบเอ็ด โมงเป็นต้นไปนะครับ โปรโมชั่นเด็ดๆ รถสวยๆ รออยู่หน้าจอมือถือของคุณเลยนะครับ วันนี้แม็กโตโต้คาร์ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ